สิ่งที่จะเกิดตามมาของวงการสงฆ์ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ บรรดาพระเกจิทั้งหลาย แล้วก็บรรดาพระขมังเวททั้งหลาย อีกทั้งบรรดาพวกร่างทรงองค์เทพ แล้วก็พวกบรรดาฤาษีโง่ๆ ทั้งหลายแหล่ ที่เป็นคนไม่ดี ฟังนะ ที่เป็นคนไม่ดี ก็จะโดนกวาดล้างไปด้วย พระรูปไหนที่อาบน้ำแร่แช่น้ำมนต์ สักเสกเลขยันต์ ทำพิธีลงนะหน้าทองเจิมกบาลญาติโยม อาจารย์คิงก็ขอฝากเตือนตรงนี้ไว้เลยนะครับว่า จะเป็นการเข้ามากวาดล้างในเรื่องนี้อีกสักครั้งหนึ่ง หลังจากพระอลงกตโดนไปเรียบร้อยแล้ว พระสายขมังเวทจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะโดนต่อไป ให้ครูบาอาจารย์ทุกคนทุกท่าน พระอาจารย์ทุกท่าน หลวงปู่หลวงตา หลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหลายก็จะช่วยกันระมัดระวังในการทำพิธีต่างๆ ด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากใจของอาจารย์คิงจริงๆ ไม่ใช่ว่าแค่ออกมาโจมตีด่าเป็นอย่างเดียวว่าเป็นอย่างเดียว เพราะพระที่ยังดีๆ มีอีกหลายเป็นแสนรูปฮะ ที่ไม่ดีมีแค่ 10-20 รูปเท่านั้นเอง อย่าไปคิดมากฮะ แต่ก็อยากให้ระมัดระวังตัวกันไว้ทุกคนด้วยว่า การที่เป็นพระขมังเวทเนี่ย สักเสกเลขยันต์ ประพรมอาบน้ำมนต์ น้ำมนต์แก้ดวงชะตา เจิมหัว เจิมหน้าผากให้ญาติโยมเนี่ย นอกจากเรายอมรับกรรมในสิ่งที่เราทำไปแล้วในขณะเป็นพระมันผิดวินัยผิดศีลของพระสงฆ์อยู่แล้วเนี่ย อาจจะโดน ไม่ใช่อาจอะ ผมว่าผมมั่นใจว่าโดนกวาดล้างแน่ พร้อมทั้งที่วัดใดที่เอาพวกฤาษีร่างทรงไปกระโดดเฮี้ยวเฮ้าเฮี้ยวเฮ้าทำพิธีในการบวงสรวงโง่ๆ ที่ไม่ถูกต้องตามหลักศาสนา ก็จะโดนด้วย สิ่งที่ผมกลัวมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะ กลัวว่าสถุสถานที่ไม่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ที่ไม่เกี่ยวกับศาสนา ที่มีการสร้างเกิดขึ้นในวัดเนี่ย ที่มันใหญ่โตมโหฬารเกินความเป็นจริง เกินความต้องการของศาสนาเนี่ย อาจจะโดนทุบทิ้งหรือเปล่า อันนี้ผมตั้งคำถามเฉยๆ นะ แต่ผมกลัวว่ามันจะไปถึงขั้นนั้นไง ไปถึงขั้นต้องมีการทำสังคายนาพระสงฆ์ครั้งใหญ่เลยหรือไม่ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าคิดและก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ต้องบอกว่าน่าสนใจ ในฐานะที่ผมเป็นคนพุทธ แล้วก็อยู่ช่วยเหลือวัดวาอารามมาร่วม 10 ปีเนี่ย ผมก็มีความกังวลใจอยู่ว่าพระสายเกจิต่างๆ อาจจะโดนกวาดล้างไปด้วยหลังจากนี้เป็นต้นไป อาจจะไม่ใช่ปีนี้ อาจจะปีหน้า ต้นปีหน้า ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือไม่ต้นปีหน้าก็กลางๆ ปีเนี่ย อยู่ประมาณนี้ แต่ผมมั่นใจว่าโดนแน่ฮะ ก็เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ว่า เดี๋ยวพระ ผมเคยพูดไว้ในแพลตฟอร์มสีฟ้า พูดไว้ว่าอะไรนะ เหมือนการทำนายอะ แต่ไม่ใช่การทำนายหรอก ใช้คำว่าพูดไว้ดีกว่า เคยพูดไว้ว่า ในวงการสงฆ์เนี่ย จะเริ่มชิบหาย ชิบหาย บรรลัย บรรลัยลงมา เป็นขั้นตอนทีละนู่นนี่นั่นอะไร ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ผมจำได้ว่าผมเคยพูดเรื่องนี้ไว้อยู่ เริ่มเสื่อมลง เริ่มเสื่อมลงทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด มันเสื่อมจากตัวบุคคล มันไม่ใช่เสื่อมจากศาสนา แต่ว่าพวกนั้นมันอยู่ในศาสนา อยู่ในตัวแทนของพระพุทธเจ้าไง เป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มันทำให้เสื่อม และผมมั่นใจว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย พระเกจิทั้งหลายก็จะโดนเป็นลำดับต่อไป ไอ้ดังเยอะก็โดนก่อนเพื่อน หรืออาจจะพวกดังกะปริดกะปรอยโดนก่อน แล้วสืบจนมาหาพวกไอ้ดังเยอะๆ <coughs> ตอนนี้ก็พระเกจิดังๆ ที่มีรถหรูในวัดเป็นสิบๆ คัน ก็เริ่มทยอยขนรถหรูออกไปแล้ว ก็เริ่มทยอยเปลี่ยนชื่อรถหรูเป็นจากให้ชาวบ้าน ให้คนนู้นคนนี้เป็นผู้ครอบครองแทนตัวเองแล้วนะ เนี่ยก็มีสัญญาณมาแล้ว ให้ระวังดีๆ นะ ถ้าใครไม่เคย บางคนอาจจะไม่ได้ดูข่าวว่า พระอาจารย์เกจิวัดดัง เริ่มทยอยขนรถหรูเป็นสิบๆ คันออกจากวัดเพื่อ และก็มีการเปลี่ยนชื่อครอบครองในรถหรูนั้นๆ ให้เป็นชื่อชาวบ้าน ให้เป็นชื่อประชาชนญาติโยมทั่วไปแล้วอะไรเงี้ย เริ่ม นี่คือการส่งสัญญาณให้ว่าระวังพระเกจิจะโดน เป็นการส่งสัญญาณเตือนเล็กๆ ขึ้นมาว่า พระเกจิมีโอกาสโดนกวาดล้าง ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ผมชัดเจนเลย ชี้ชัดเลยว่าโดนกวาดล้าง กวาดล้าง กวาดล้างนี่ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะฉะนั้นฝากหลวงพ่อ หลวงปู่ หลวงตา พระอาจารย์ทุกคนทุกท่านที่มีจิตที่ดีช่วยญาติโยมในเรื่องสายขมังเวท ศักดิ์เสกเลขยันต์ อาบน้ำมนต์อะไรก็ตามแต่ ปะเปิม เจิมน้ำมนต์ น้ำบาตร น้ำพงน้ำผางอะไรก็ตามแต่เนี่ย ให้ช่วยระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมฮะ การเจิมก็อย่าไปเจิม ไม่ว่าจะเป็นเอาไม้อันนู่นอันนี้ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระอาจารย์เองก็พยายามทำให้น้อยลง อาบน้ำมนต์นี่อาบได้ฮะ ผมคิดผมมองว่าอาบได้ มันไม่มีเรื่องเสียหาย แต่ระวังเรื่องมีการเกี่ยวพันด้านการเงินเข้ามา ถ้ามีการเงินเข้ามาเยอะๆ เมื่อไหร่แล้วก็เป็นเรื่องแน่ฮะ ผมอาจารย์คิง วัชรกาล ชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ ต้องอาจารย์คิงเท่านั้นฮะ